ครับต้องบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหเหล่าแฟนคลับนะของ FIRZTER มากันเยอะเลยทีเดียว วันจันทร์ของเราเลยแปลกตาไปเลยนะฮะวันนี้ถือว่าแน่นมากๆครับ และแน่นอนครับช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้เห็นกันแล้วนะครับผ่านทาง TikTok เองก็ดีว่ามีมนุษย์อวกาศนะครับอยู่ดีก็มาเดินแล้วก็เชิญชวนคนเนี่ยนะฮะขึ้นไปบินขึ้นไปนะไปเล่นกันที่ดวงจันทร์เยอะกันเลยทีเดียวหลายๆคนก็สงสัยครับว่าเอ้ย เขาเป็นใครอ่ะสองคนนี้เขาเป็นใครเนาะแล้ววันนี้ฮะยานอวกาศก็มา landing ณจุดตรงนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับเจ้าของยานเดี๋ยวเขาจะมาตอบคำตอบเราเองว่าทำไมเขาถึงต้องชวนคนขึ้นไปเล่นบนดวงจันทร์มันเพราะอะไรและเขาเป็นใครเดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับแต่ตอนนี้พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วส่งเสียงให้กับ FIRZTER
ให้เธอมา ตกมาพักเที่ยวบินไปเราไม่แต่ละเธอจะไปไหม จะช่วยเป็นนักเรียนไหมไม่ใช่มาก็เพียงจะต้องเข้าใจใส่ของยังผ่อนนอนอยู่แหละเก็บและเธอไม่ได้ก็ต้องมาคิดว่าฉันเธอแล้วตอนนี้เราอยู่กัน ตกลงคำแท้ปีนี้ดูเราไม่แล้วเธอจะไป แต่ที่ไม่ว่าคุณจะขึ้นมาล้อกันรู้ตัวฉันไม่เก็บเพราะชอบมันจะ dance ชอบมันจะ rolling ตรงนี้สิกับเธอมันจะเข้ากันเหลือเกินซื้อบ้านเอาไว้ให้เธอแล้วตอนนี้เราที่ เธอหมดต้องพักเธอ ดู
สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอย่างเป็นทางการนะครับทำความรู้จักกับน้องๆครับนี่ถือว่าเป็นศิลปินดูโอน้องใหม่ฮะของ White Music นะครับ GMM Grammy ของเรา FIRZTER นั่นเองนะครับ พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะลงมาเนี่ยน้องๆบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะวันนี้ถือว่าเป็นเดบิวต์ครั้งแรกเดบิวต์มีครั้งเดียวนะครับเพราะนั้นต้องตื่นเต้นอยู่แล้วบอกน้องๆไปเลยแต่พวกคุณใส่กันแบบทั้งท่าเต้นสเต็ปการแรปดูไม่ตื่นเต้นเลยนะ
ไม่มีครั้งเดียวครับพี่ ตื่นเต้นนะพี่
นี่ตื่นเต้นเหรอ
ครับ
อ่ะเพราะนั้นแฟนๆส่งเสียงนะครับ FIRZTER หน่อย หายตื่นเต้นยัง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับมันชื่นใจขึ้นครับพี่
เอาเสียงมาดังกว่านี้หน่อย โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมคุณถึงชวนคนไปเล่นบนดวงจันทร์เพราะว่าเฮ้ยคุณสายเปย์นี่
พวกเราผู้ชายสายเปย์ครับพี่
อ๋อ ผู้ชายสายเปย์ซื้อบ้านบนดวงจันทร์อยากให้เขาขึ้นไปบ้านคนอื่นเขาอยู่ทองหล่อกระจ๊อกอย่างเงี้ยเราอยู่บนดวงจันทร์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของ FIRZTER เลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองคนอย่างเป็นทางการดีกว่าให้แนะนำตัวให้กับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนครับ
ครับผมพวกเรา FIRZTER นะครับเฟิร์สครับผม
ครับ เชสเตอร์ครับผม
น้องเฟิร์สกับน้องเชสเตอร์ทั้งสองคนแน่นอนแหละก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของเพลงดวงจันทร์นะฮะแล้วก็ mission ที่คุณตามชวนกันทำอยู่เนี่ยผมขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวก่อนผมเชื่อว่าวันนี้แฟนคลับมากันเยอะเพราะหลายๆคนเนี่ยนะฮะติดตามน้องๆอยู่แล้วรู้จักน้องๆอยู่แล้วจากรายการการประกวด Last Icon ซึ่งก็จะได้เจอกับเฟิร์สแล้วก็เชสเตอร์ตอนที่แข่งขัน Last Icon หลังจากจบ Last Icon ปุ๊บคุณสองคนเข้ามาเป็นศิลปินของแกรมมี่เลยป่ะครับ
ใช่ครับก็คือพอจบ Last Icon ใช่ไหมครับ เหมือนว่าเตอร์กับเฟิร์สก็แบบแยกย้ายกันไปแป๊บหนึ่งแล้วคราวนี้มีเตอร์ไปหวัดดีครูเจจี
ครับ
Vocal ครับ ก็เหมือนแบบว่าเราขึ้นไปทักทายเขา แล้วเขาก็ชวนเรามาแบบว่าออดิชั่นที่ GMM Grammy
คุณก็เลยไม่อยากออดิชั่นคนเดียว
ใช่ก็เลยเอาเพื่อนมาด้วย
แอบได้ยินมาว่าทั้งคู่เนี่ยก่อนที่จะเข้าแข่งขันรายการ Last Icon คือคุณรู้จักกันมาก่อนหน้านั้นคือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย 5-6 ขวบเลย
ใช่ครับ
คือรู้จักกันได้ยังไง
ก็ ด้วยความอาจจะเป็นเรารู้จักกันเพราะว่าเฟิร์สเรียนเต้นครับ แล้วก็ เตอร์ก็เข้าไปเรียนเต้นแล้วเราก็ได้
อยู่คลาสเดียวกัน
มาเจอ ใช่แล้ว
พ่อแม่สนิทกันด้วยพี่ ก็คือไปกินข้าวด้วยกันแบบตลอดทุกครั้งว่า
ครับ ก็ไม่แปลกนะครับถ้าเรียนกันตั้งแต่5 ขวบจนปัจจุบันถ้าพ่อแม่จะสนิทกันผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคุณอยู่คลาสเดียวกัน
ใช่ครับ
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนไปประกวด Last Icon นี่ใครชวนใครบ้าง
คือเตอร์กับเฟิร์สแยกย้ายกันไปประมาณ2 ปีได้ครับ
2 ปีคือเรียนตั้งแต่5 ขวบยัน10 กว่า 13 14 เลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้คุยกัน ช่วงนั้นไม่คุยกันแล้วคราวนี้มีรายการหนึ่งรายการ Last Icon
ครับ
แล้วเตอร์ก็เหงาอีกแล้วครับพี่ ก็เลยชวนเฟิร์สมาด้วย
ใช่
ชวนมาประกวดด้วยกัน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนพอจบ Last Icon คุณก็มีโอกาสไปสวัสดีแล้วก็เลยต้องมาเข้ามาออดิชั่นกับ GMM Grammy ก็เลยชวนเฟิร์สเข้ามาอีก
ใช่ครับ
ผมลิขิตชัดๆผมว่ามันพระเจ้าเหวี่ยงมาแล้วแหละว่าคุณจะต้องเป็นดูโอและนี่ถือว่าเป็นดูโอน้องใหม่ที่มาแรงมากๆพอมาออดิชั่นสรุปแล้วคือได้เป็นศิลปินฝึกหัดใน
บันดาลชักพา
GMM Academy ฝึกอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนครับ
ฝึกพวกเราสองคนฝึกอยู่ที่ GMM Academy ประมาณ 1 ปีครับผม
1 ปี
ใช่
ระหว่างนั้นที่ฝึกเนี่ยก็คือทำเพลงไปด้วย
คือเตอร์กับเฟิร์สอาจจะชอบทำเพลงกันอยู่แล้วครับแล้วคราวนี้ในช่วงที่เราสอบเราก็มีโอกาสที่ได้แบบแต่งเพลงตัวเองไปสอบ
ครับ
แล้วคราวนี้ไอ้เฟิร์สมันชอบพอดี
ใช่
ก็คือเพลงนี้แหละพี่ที่เพิ่งออกไปใช่ใช่
เพลงดวงจันทร์เนี่ยแหละ แรงบันดาลใจในการจีบหญิงว่าเถอะ
ใช่ครับ
ตอนที่คุณแต่งเนี่ยคือคุณจะไปจีบหญิง ก็ไม่ต้องเฮ้ยนี่ถ้าเกิดอเดลเขาอกหักแล้วเขาดังได้เราก็แต่งจีบหญิงแล้วเราก็ดังได้เหมือนกันอย่าไปกลัวพูดเล่นอย่าไปกลัวพูดเล่นจริงไปเราจะจีบหญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมไม่จริง เราต้องการจะไปบอกหญิงว่าเราคือสายเปย์ว่าเถอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นั่นคือแรงบันดาลใจตอนแรก แต่เฟิร์สชอบ
เฟิร์สชอบ
ก็เลยชวนกันมาทำ demo แบบจริงจัง
ถูกต้องครับผม
เพื่อไปยื่นให้กับ White Music ใช่
ใช่ครับ คือเตอร์จะเป็นส่วนในการเขียนเนื้อมากกว่า แล้วเฟิร์สอ่ะเอาเหมือนแบบที่เตอร์เขียนอ่ะไปทำเป็น demo ทำดนตรี
ฮะ แต่เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่า step ในเพลงเพลงนี้ถ้าเกิดถามถึงเพลงดวงจันทร์นะพูดถึงเพลงนี้เขาเรียกว่าสไตล์แบบไหนครับ
ก็เพลงดวงจันทร์ก็จะเป็นฮิปฮอปผสม R&B แล้วที่สำคัญก็จะเป็น Afrobeat ครับผมก็จะมีความเป็นลาตินมีความชนเผ่าหน่อย
Afrobeat มันมีจังหวะแบบ
ใช่
อ่อนอะ
ใช่ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฟิร์สโชว์หน่อยเพื่อนโชว์หน่อย
ครับ
step เมื่อกี้นี่สาวกี้เลยมันอ่อนมากมันแบบ
เพื่อน
อ๋อ
อยู่ดีกำลังแข็งแรงแข็งแรงอยู่คุณก็แบบ
แล้วเธอก็ลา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 
เฮ้ ย
พอแล้วครับพอแค่นี้ดีกว่า
อันนี้เขาเรียกสไตล์นี้เขาเรียกว่า
สไตล์
ชนเผ่า
ชนเผ่าครับมันจะว่าชนเผ่าเพลงนี้ครับ
ชนเผ่า เอาเรา เพราะเมื่อกี้คุณกำลังแข็งแรงแข็งแรงอยู่แล้วอยู่ดีคุณก็มาเข้าท่อนแบบเนี้ย
ที่จริงเราแข่งกันเซ็กซี่ครับผม
อ๋อเหรอ แล้วคิดว่าใครเซ็กซี่กว่ากัน
เรื่องนี้ผมยอมเฟิร์สครับ
เอ้ย
ถ้าทุกคนไปดูใน IG เขาจะรู้ว่าเขานี่หุ่นแน่นมากนะครับคุณเฟิร์สซิกแพค
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องขึ้นหน้าจอเลย
ผมไม่เชื่อเชื่อเปล่า เชื่อเปล่า
เชื่อนะครับผม
มีคนไม่เชื่อเยอะพอสมควรครับเฟิร์สครับคุณจะทำไงดีการันตี
ครับ IG ครับ
ไอจี ให้ไปดูในโซเชียล
ครับ
พวกคุณนี่ต้องบอกเลยว่าเต้นได้หลากหลายสไตล์เต้นสไตล์ไหนได้บ้างครับ
ถ้าอย่างเตอร์กับเฟิร์สอย่างเงี้ยครับ เราจะ ถ้าเป็นที่เราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่แรกจริงๆคือ popping ครับพี่
Popping ก่อน
แล้วก็ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
R&B
locking
แล้วก็ R&B ครับพี่
แล้วก็ R&B
ใช่ House ด้วยครับ
House ด้วย
ใช่ครับ
โหหลายแนวว่าเต้นได้ร้องได้แรปได้แต่งเพลงได้เฮ้ยจนคนเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็น all rounder เลยอะ คือแบบคือครบเครื่องมากทำได้ทุกอย่างแบบจริงๆนะฮะแต่ในเพลงของอัลบั้มนี้นี่ออกมาเป็นอัลบั้มเลยป่ะวันนี้คือซิงเกิลเดบิวต์แต่เดี๋ยวจะทำเป็นอัลบั้มเลย
เป็นอัลบั้มเลย
เป็นอัลบั้มเลยมีทั้งหมดกี่ track บอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้แต่ผมจะบอกว่าแต่ละเพลงอะสไตล์ไม่เหมือนกันเลยครับ
เวลาผมสัมภาษณ์ไปนะผมก็เกรงใจนะผมก็มองพี่เบิ้ลอยู่นะว่าเขาจะว่าอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็พยายามจะบอกแฟนๆว่าเฮ้ยเนี่ยคือวันเดบิวต์นี่คือซิงเกิลแรกเปิดตัวแต่เขาจะมาทำเป็นอัลบั้มซึ่งแต่ละเพลงในอัลบั้มนั้นก็จะต่างสไตล์กันด้วย
ไม่เหมือนกันเลยสักสไตล์ ใช่ครับมี 90 มีแบบ
เฮ้ย
เยอะแยะเลยพี่จริงๆอยากให้ลองฟังดูครับ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีแบบคลิปในการสอนเต้น cover เพื่อที่ได้ไปเต้นกันได้
นี่เดี๋ยวเรามี
ถูกต้อง
TikTok Challenge ด้วย
ใช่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 
เฮ้ย TikTok Challenge เพลงนี้เหรอ
ทุกคนต้องไปทำนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องไปทำนะครับ TikTok Challenge
พวกคุณนี่แสบมากนะไม่ธรรมดานะขนาดเต้นเปิดตัวเอาคุณครูระดับคุณครูมาเต้นให้ด้วย <laughs> ถือว่าเจ๋งมากเดี๋ยวมี TikTok Challenge คือเพลงนี้ดวงจันทร์
ใช่ครับใช่
นะฮะฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและพี่ๆสื่อมวลชนนะทุกท่านนะครับถ้าเกิดกำลังชมอยู่แล้วก็ TikTok Live นะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กให้กับเราด้วยนะฮะก็คือแฮชแท็กนะฮะ FIRZTER ดวงจันทร์ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่เมื่อกี้เรากำลังคุยถึงเรื่องของการเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดกับ GMM Grammy แล้วพวกคุณเนี่ยก็แต่งเพลงเข้ามาให้ค่าย เนื่องจากเพลงนี้เฟิร์สชอบแล้วก็มา arrange ใหม่ทำเป็น demo จริงจัง พอเขาบอกว่าพวกคุณจะได้เดบิวต์ได้ทำเป็นศิลปินจริงๆเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
โอ้ยเพลงนี้ค่อนข้างดีใจมาก เพราะว่าเป็นเพลงที่เราแต่งไปสอบ แล้วคราวนี้เฟิร์สแบบทำ demo มาแล้วถูกใจพี่เบิ้ลถูกใจแบบเว Music เขาก็เลยส่งไปทำกับ
ฮะ
Kenal Music ครับพี่ แล้วก็มีพี่แม็กซ์สลันเป็นแบบ Executive Executive Producer ด้วย
พี่แม็กซ์สลัน มาด้วยนะวันนี้พี่แม็กซ์สลันนี่
อยู่ไหนนะครับ
เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเดินไปไหนแล้ว
พี่แม็กครับน่าจะไปซื้อสตาร์บัคอยู่
น่าจะเขิน
ซื้อกาแฟ
ทำ
อ๋อพี่แม็กอยู่นู่นนะพี่แม็กอ้ยู่นู่นพี่แม็กสวัสดี
เอ ย
ไอ้พี่แม็กสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีนะครับพี่แม็กซ์สลันนะครับนี่ก็เราจะได้ยินชื่ออยู่เบื้องหลังนะงานเพลงดีๆเยอะเลย
สวัสดีครับ
คือถ้าขาดพี่แม็กได้เพลงไม่ครบแน่ครับ เพราะว่าเขาช่วยเยอะจริง
ใช่ครับ ปกติพวกคุณทำเพลงกันเองอาจจะไม่ได้นานขนาดนี้เพราะได้ยินว่าแต่งเนื้ออย่างเชสเตอร์แต่งเนื้อไม่นานเลยสำหรับเพลงนี้แต่พอไปทำงานกับพี่แม็กซ์สลันแล้วก็ต้องไป mastering แบบจริงจังเนี่ยใช้เวลาพอสมควรแต่คุณได้ประสบการณ์เยอะ
ครับ แต่งเนื้อ30 นาทีครับแต่พอถ้าทำรวมกันหมดแล้วเป็น6
ครับ
เดือน
<laughs> คือขั้นตอนในการแต่งเนื้อร้องเนี่ย30 นาทีแต่กว่าจะ
ใช่
mastering ออกมาได้เพราะมีการส่งไปต่างประเทศด้วย
ใช่ใช่
ทำงานกันแบบหลายขั้นตอน6 เดือน
6 เดือนเต็มๆเลยพี่
แต่พอได้ฟังแบบ mastering แล้วรู้สึกยังไง
ผมชอบมากเลยนะ คือมันถูกการแก้หลายรอบ แล้วคราวนี้พอเราฟังเวอร์ชัน master จริงๆ เราแบบ ผมว่าผมเปิดฟังวันละ100 รอบได้อะช่วงแรกๆอะผม
เพราะว่า มันสนุก
มันเห่อด้วยครับพี่
มัน <laughs> ตรงดีนะแต่ว่ามันแน่นอนแหละผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้เดบิวต์ใครได้เป็นศิลปินเพลงของเราเราก็เปิดฟังบ่อยอยู่แล้วแต่แน่นอนครับนี่คือดูโอหน้าใหม่ที่ใช้นามว่า
มันเห่อครับ
FIRZTER จริงๆแล้วนอกจากมาจากชื่อเล่นของคุณทั้งสองคนแล้วแอบได้ยินว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นด้วย
ชื่อ FIRZTER ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็อยากขอเล่าอย่างแรกเลยคือตอนที่คิดชื่อกันนะครับ ด้วยความที่ค่ายเราแล้วก็เฟิร์สกับเตอร์ครับอยากจะตั้งชื่อที่มันมินิมอลมากแล้วคนสามารถจำได้
ครับ
ก็เลยเป็นเฟิร์สกับเตอร์ครับเอามารวมกัน แต่ว่ามันมีความพิเศษก็คือ
ยังไง
มันเป็นตัว C ถูกไหมครับ
ตัว C ก็คือตัว C Z เนี่ย นะ C
T Z ใช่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 ครับผม
โอเค ใช่ใช่
ก็ มันมีความหมายว่าแสดงความเป็นอิสระแสดงความเป็นตัวเรา ก็คือเหมือนเราเป็น generation C ครับผม
นี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว C สามารถมองอีกมุมหนึ่งคือเป็นเลข 2 ได้
ก็คือดูโอ
ใช่ครับ
นั่นคือที่มา
ทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมอ่านสคริปต์มา
อ๋อโอเคครับจบครับ
บ้าบอคุณก็รู้กับเขานั่นแหละแหม
ล้อเล่นมันต้องรู้อยู่แล้วครับ
มันมาเป็นดูโอจะไม่รู้ได้ไงก็เป็นตัวแทนข่องเด็ก
ใช
Generation Z นั่นเองนะครับซึ่งก็มาเป็นดูโอน้องใหม่จาก
ครับ
White Music GMM Grammy นะฮะเพลงนี้เปิดตัวน่าสนใจมากๆแต่ได้ยินมาว่า วันนี้ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า2 ทุ่มตรงเราจะได้ชมมิวสิกวิดีโอเพลงดวงจันทร์ครั้งแรก ซึ่งวันนี้ FIRZTER จะดูไปกับแฟนๆที่อยู่ที่นี่เพราะว่าพวกคุณ exclusive สุดๆเลยก่อนที่คุณจะเข้าไปดูในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น White Music FIRZTER Official หรือจะเป็น GMM Grammy ตอน2 ทุ่มตรงคนที่อยู่ที่นี่เท่านั้นที่จะมีโอกาสได้ดูพร้อมกับน้องๆก่อนใครนะฮะย้ำนะครับอย่าถ่ายเนาะ <laughs> เข้าไปดูซ้ำกันได้นะครับตอน2 ทุ่มวันนี้คุณจะได้ดูเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกกันสักนิดนึงดีกว่า เห็นบอกว่า MV ตัวนี้หนักมากๆเพราะว่าถ่ายทำกันแบบ2 วันแล้วคุณแทบจะไม่ได้นอนกันเลย outdoor อีก
ครับ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
วันแรกครับตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เหนื่อยครับ
ครับผม
ด้วยความที่ว่าเพลงดวงจันทร์เนี่ยเราใช้ CG เป็นหลักถูกไหมครับผม
เล่นกับจินตนาการเยอะ
วันแรกที่เราไปถ่ายกันสองคนเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นฉากเขียว
ฉากเขียวก็คือ green screen
มันยังเป็นแบบสตูดิโอใช่ครับเป็นสกรีน
เป็น green screen โอเค
แล้วเราก็แบบเอ้ยมันคงสบายแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแน่เลยเพราะว่ามันถ่ายในห้องแอร์
ใช่เย็นๆมีฉากสีเขียว
แต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ย
วันที่สองนั่นแหละ
ครับผม
วันที่สองเนี่ย ถ่ายอยุธยาครับ
อยุธยาออกก็ดีอ่ะ
โกดังครับ
ที่มันเป็นโรงงานแบบมีแต่แบบเหล็กมีอะไรเต็มหมดเลยครับ
เป็นโกดัง
โกดังร้างด้วยครับพี่
ซึ่งข้างในก็อากาศอบอ้าวมาก
แล้ววันนั้น48องศาผมจำได้
48 องศาคุณถ่ายตอนเดือนเมษาเลยเหรอ
ใช่
ช่วงนั้นเลยใช่ไหมร้อนๆเลยนะเมษาพฤษภาเนี่ย
เราถ่าย
ใช่ครับ
ใช่ครับเดือนเมษา
ใช่
รับรองโดยพี่เบิ้ลใช่ครับใช่
ครับรับรองครับผมอันนี้ถูกต้องแน่นอนครับ
ครับ โอ้โหเดือดเลยดิร้อนเลยข้างในไม่มีอากาศแบบหายใจเลยได้ยินว่ามีค้างคาวด้วย
ครับผมมีค้างคาวมีนกด้วย
ข่าว เดี๋ยวแล้วคุณตื่นเต้นอะไรกับค้างคาวครับเนี่ย
นั่นค้างคาวนี่คือทีมงานจับมาประกอบฉาก
มันมีอยู่ในโกดังครับ
อ๋อมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วฉากที่เราเล่นเราเป็นยังไงฉากไหนที่คุณชื่นชอบกันมากที่สุดส่วนตัวที่วันนี้อยากจะให้แฟนๆรอดูไปพร้อมกันตอน2 ทุ่ม
อ่ะของคุณ
เออ
ก่อนแล้วกัน
ฉากเฟิร์สเลย ตอนเปิดเลยครับ
เปิดเลย
ต้องรอดู
ทำไมชอบเพราะอะไรอ่ะงี้อ่ะเดี๋ยวรอดูชอบเพราะอะไร
คุณชอบเพราะอะไร
เพราะว่าผมหล่อ
โอเค จบ
ไม่มีใครเถียง
ครับผม
เถียงไม่ได้
ครับ
ชัดเจนเชสเตอร์ครับ
ครับ
ของเตอร์จะชอบฉากของเฟิร์สครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนรอดูมันจะมีฉากหนึ่งที่เฟิร์สอะถือแก้วแชมเปญใช่ไหมแล้วหมุนตัวแล้วน้ำมันไม่หกอ่ะมันเป็นความแบบ มันเป็นความ Amazing ที่เตอร์แบบ
ซึ่งมันเป็นแก้วที่ไม่มีน้ำ
มีน้ำด้วยพี่
แล้วน้ำมันไม่ได้ล็อกไว้
ไม่ได้ล็อก
มันสามารถหกได้
แล้วเฟิร์สแบบโหหล่อมากหมุนตัวแต่น้ำแบบมันนิ่งมากเลยครับ
แล้วคุณไม่ชอบฉากตัวเองเลยเหรอ
ผมก็ชอบแต่ผมชอบฉากเพื่อนมากกว่าครับ MV นี้เพื่อนหล่อจริงๆครับ
อ๋อ เพราะว่าเพื่อนหล่อจริง
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่เขาเหมาะกับเป็นดูโอมาก support ซึ่งกันและกัน confirm เพราะนั้นรอดูฉากเปิดเลยนะ MV ตัวนี้ตอน2 ทุ่มนะ
ครับผม
การันตีเลยนะแล้วก็ฉากหมุนเลยนะพร้อมกับแก้วไวน์ใช่ไหมแก้วแชมเปญ
ใช่
ใช่ครับต้องรอดูครับ
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะฮะและน้องๆดูนะฮะและน้องๆก็จะดูไปพร้อมกันนะฮะย้ำนะครับ2 ทุ่มตรงนะครับ MV ดวงจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็น FIRZTER Official นะครับหรือว่าช่องทางของ White Music แล้วก็ GMM Grammy นะครับแต่ได้ยินมาว่าวันนี้ Debut Showcase เพราะนั้นมันจะเป็นเพลงเดียวที่คุณโชว์ให้กับแฟนๆคงจะไม่ได้ เตรียมมาอีกหลายเพลงหรือเปล่า
แน่นอนครับมาเพลงเดบิวต์อย่างเดียวไม่ได้แน่ครับเดบิวต์ครั้งแรก
สยาม เดบิวต์ครั้งแรก
และมีครั้งเดียว
ครับใช่ครับเดบิวต์มีครั้งเดียวครับน้องๆนะฮะสยามเซ็นเตอร์พร้อมจะสนุกกันหรือยัง
ใช่
เอามาเดี๋ยวเราให้เก็บเก้าอี้ก่อนนะ เคลียร์พื้นที่กันสักนิดหนึ่งครับน้องๆพร้อมที่จะ โชว์แล้วครับนี่ฮะ เรียกได้ว่าวันนี้
ที่มันสวรรค์ฉันเจ็ดแซ่ ที่มันสวรรค์ฉันเจ็ดอ้อเจ็บมายังไม่เข็ดแต่กลับมาอีกทีเพราะความรักมันยังไม่ เห็นแต่คนรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเสียงนั้นคนแรกทำให้แบบเสียเทียนสมันขัดชัว
เอาหน่อยเฟิร์ส let's go
ที่มันสวรรค์ฉันเจ็ดอ้อ ที่มันสวรรค์ฉันเจ็ดแซ่ Welcome to the show Say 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 ว่าฉันจะได้ขอเข้าอีกทีนะครับพี่ผมเป็นคนชอบเจผมเป็นคนชอบเจ
ก็ผมเป็นคนชอบเจ
ก็ผมเป็นคนชอบเจ
ก็ผมเป็นคนชอบ
เพลงนี้มีเพลงว่า
คิดถึงจังมาหาหน่อย
คิดถึงดีเจคิดถึงพี่มัดครับผม
เธอกันเท่านั้นโลกที่นี้เธอว่างเปล่าเธอได้ช่วยกัน เราไม่ได้เจอ นั้นที่เคยแค่กอดกันเท่านั้น ที่คิดจะทำ อะไรที่เป็นกัน จะอยู่กับผมและคุณจะรู้ What I said is you อยู่กันแบบสบายแค่ของฉันอยู่กันตามสไตล์ yeah ไปทะเล Let's go ทะเลที่ อยากจะมีเวลาจะเธอนั้นพันเรื่องที่เคยเคยแค่ขอเธอเท่านั้น ที่ฉันสักหน่อยได้ไหม และปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอหัวใจของฉันยังอยากให้เธอ และมันคงไม่ฟังคงไม่ฟัง และลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจก็ไม่ต้องกลัวเสียใจ จากว่าครั้งแรกสายตาของเธอโคตรจะน่าเศร้าเธอเคยพูดกับฉันไว้ที่ผ่านมาว่าเธอเก่งว่าเธอเจ็บและเธอเก็บเอามาเล่า ฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้ง
ขอขอบคุณ GMM Grammy และผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ
ขอบคุณ White Music ทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณเจด้า
คุณเชด้านะครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
ที่
ครับ
อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย
เจด้า
ทุกอย่างจริง
ครับ
ทุกอย่างจริงๆครับผม
ถึงขนาดที่ครูเจด้าเอาครูในโรงเรียนมาเต้นให้เลยนะครับวันนี้
ใช่ครับ แล้วแต่ละคนคือเก่งทั้งนั้นเลยนะพี่คิว
แต่ละคนคือครูผมพูดได้เลยแต่ละคนคือครูเขามาเต้นเปิดตัวให้เธอเลย
ใช่ครับ
สุดๆจริงๆนะฮะมีอะไรอยากจะบอกอีกครับ
ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตาม FIRZTER ด้วยครับ ฝากติดตามเพลงดวงจันทร์และมันจะมีอีกหลาย ๆ เพลงที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
แน่นอนครับผม
ครับ
สามารถติดตามได้ที่ Official One Music นะครับผมแล้วก็ FIRZTER Official แล้วก็ IG ของพวกเรานะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอ้ เมื่อกี้เหมือนบอกว่าจะมีคำคมอะไร มันนึกไม่ทัน
เดี๋ยวคุณรอใส่อีกทีหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเขามีเซอร์ไพรส์ครับ
เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์เหรอ
เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ของเขามา
นี่คุณเซอร์ไพรส์เขาด้วยนะเนี่ย เชสเตอร์ครับผมว่าเฟิร์นเขาว่าคุณเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงๆนะที่เตรียมมาข้างบนนะไม่เหมือนกันเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่เหมือนอยู่ดีเขาก็โยน
ไม่มีเลย
เฟิร์สเขาทำการบ้านมาหนักครับพี่คิว พี่เชื่อผมพี่เชื่อผมเฟิร์สมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับก็ได้
เดี๋ยวจะมีแน่ๆเดี๋ยวจะมีแน่ๆ
แน่ๆครับ มีแน่ๆครับ
ไม่ว่าประโยคอะไรก็ตามแต่มีแน่ๆอ่ะรอดูถ้ามีก็
มีแน่ๆครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์ถ้าไม่มีก็เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ใครแค่นั้นแหละนะยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันครับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับทางสถานที่จัดงานนะครับลานเอเทียม2นะสยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วขอบคุณนะคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะทาง TikTok Live ด้วยนะครับเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยเพราะเดี๋ยวทางไลฟ์จะจบแล้ว
ขอโทษนะพี่
นะฮะทาง TikTok Live นะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับขาดไม่ได้ครับขอบคุณครับ GMM Grammy ฮะ White Music ครับแล้วก็ทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่แต่วันนี้มาจบแค่นี้ไม่ได้เพราะว่าน้องๆก็บอกแล้วว่าเฮ้ย พร้อมจะมากันต่อหรือยัง พร้อมจะมากันต่อหรือยัง เออจะพร้อมแล้วพวกคุณพร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วสู้สิแล้ว FIRZTER
ดวงจันทร์รอบสุดท้ายครับ
ครับผม เอาแหละ
เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่ดูฉันมีให้เธอหมดเลยของค็อกเทลยินดีอยู่กับเราไม่แฟร์แล้วเธอจะไปไหม ยังไง right now เธอช่วยมานั่งเป็นพี่ได้ไหมที่ฉันมาก็พี่ฉันก็เข้าใจ ใส่เข้าแบบว่า I know you like it อยากจะเอาไปเลยไม่ต้องมาคิดว่าฉันมีให้เธอไม่ต้องฉันไม่รู้ออก ซื้อบาร์เอาไว้ให้เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่หัวใจมีให้เธอหมดเลยก็ของค็อกเทล
พวกเราไว้นะครับ FIRZTER
ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใครแต่ดวงใจก็เป็นของคุณ ขอบคุณมากครับ
จบจริงๆแล้วครับจบจริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่ไหวแล้วนะ
ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านติดแฮชแท็กนี้ด้วยนะครับ ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใครแต่ดวงใจเป็นของคุณ ผมรบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนอกจากติดแฮชแท็กนะ FIRZTER ดวงจันทร์แล้ว ขอแฮชแท็กนี้ด้วย ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใคร แต่ดวงใจเป็นของคุณโอ้ย ในที่สุด